สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลทันเกม ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของเกมลูกหนัง วันนี้เรามาวิเคราะห์กันกับคู่เด็ดประจำวัน เกมนี้มีอะไรน่าสนใจมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเจ้าบ้าน สวีเดน Blågult ที่ตอนนี้อยู่ท้ายตารางกรุ๊ป B ของคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ลงแข่ง เก้า นัด ได้แค่ หนึ่ง คะแนนจากเสมอ สองสอง กับสโลเวเนียนัดแรก แต่แพ้ แปด นัดติดรวม ฟอร์มโดยรวมแย่ ไร้ชัย สิบ นัดล่าสุด แสดงถึงแนวรุกที่ฝืดแต่รับหลวม โดยเฉพาะอเล็กซานเดอร์ Isak ดาวยิงที่ซัดหนึ่งลูก และวิกเตอร์ กิโยเคเรส ที่แอสซิสต์เทียบ ในบ้านเฟรนด์อารีนาพวกเธอแพ้ สี่ จาก ห้า นัด โค้ชโจนดาวโทมัสสันหวังใช้สวนกลับเพื่อลุ้น Nations League Playoff แต่ขาดเดจันคูเซฟสกี้ที่เจ็บค่ะ ส่วนสโลเวเนีย Green Dragons ที่ลุ้นอันดับ สาม เพื่อเพลย์ออฟ ลงแข่ง เก้า นัดได้ สิบสอง คะแนนจากชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ ห้า ล่าสุดชนะโคโซโว สองศูนย์ ฟอร์มผันผวน ชนะ สาม จาก ห้า นัดล่าสุด แสดงถึงรุกสมดุล โดยเฉพาะเบนจามิน Šeško ดาวยิงที่ซัดสองลูก และโยซิป อิลิซิส ที่แอสซิสต์เพียบ นอกบ้านชนะ สอง จาก ห้า นัด โค้ชแมนเชสเคกหวังใช้กดดันสูง แต่ขาดยานโอแบลกและสโตยาโนวิชที่บาดเจ็บค่ะ Head to Head สูสีค่ะ จาก สอง นัด เสมอ สองสอง ในนัดแรก สวีเดนไม่เคยชนะสโลเวเนียในบ้าน และแพ้ทีมเหนือกว่า หก จาก แปด นัดล่าสุด แต่สโลเวเนียสู้สูสีได้ค่ะ ผู้เล่นต้องจับตา ฝั่งสวีเดน Isak versus แนวรับสโลเวเนีย และกิโยเคเรสที่อาจหลอกบีโย สโลเวเนียส่ง Šeško นำรุก และอิลิซิสที่สร้างสรรค์ ถ้าสวีเดนครองบอลได้ สโลเวเนียอาจหงุดหงิด แต่ถ้าปล่อยช่อง รุกกรีนดราก้อนจะฉีกแนวรับเจ้าบ้านค่ะ การทำนายของฉันนะ สวีเดนสู้ได้ในบ้านแต่ฟอร์มหลุด สโลเวเนียโมเมนตัมดีกว่า ฉันมอง หนึ่งสอง ให้สโลเวเนียค่ะ พวกเธอจะบุกยิงนำครึ่งแรกด้วย Šeško และปิดเกมสูสี ถ้าสวีเดนพลิกจะเซอร์ไพรส์ใหญ่ แต่เชื่อ บี ที ที เอส จากแนวรุกทั้งคู่ และนี่ก็คือบทสรุปการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe บอลทันเกม เพื่อไม่พลาดทุกคู่เด็ดจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเข้มข้นเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ